น่ารักที่สุดน่ารักที่สุดเลยหนึ่งบ้านแล้วใจดีมาก ไม่จำเป็นต้องซื้อตะกร้าใหญ่นะคะ ถุงเล็กมีแพ็คเล็กมีก็เลือกกันไป ตอนนี้ที่บ้านมีแต่ จะจะเป็นแบบห้องพระแล้วทุกวันนี้ทุกคนดู <laughs> นี่พระที่ซื้อมาใหม่เห็นไหม เห็นไหมดูดู ยังหาที่ประดิษฐานไม่ได้เอาอยู่นี้ไปก่อนชั่วคราวงามไหมทุกคนว่างามไหมดูสิงามมาก เฉพาะแค่มูลค่าพระในบ้านดิฉันนี่ก็หลายบาทละหลายแสนแล้วเนี่ย แต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยในห้องอีก งามไหม ดูสิ นี่อีกนี่มีแบบมหายานด้วยไหม เออเห็นปะล่ะ ไม่มีบ้านไหนมีหรอก ดูสิ
มีทุกอย่างที่อยากได้
ดูสิ
ซื้อทุกอย่างที่อยากมี
นี่องค์นี้แสนกว่าบาท องค์นี้อันนี้ปิดอันนี้เคลือบทอง ชุบทองนี่ปิดทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะออกเป็นแนวแบบ ศิลปะแบบจีนนิดๆดูฐานก็รู้
เธอบอกวันนั้นเนี่ยใครมาอุ้มไปขายแล้วทำไม
ก็อุ้มไปเถอะอุ้มไม่ได้ก็มีกล้องวงจรนะคะนี่บ้านนี้มีกล้องวงจรปิดค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ช่วยพี่คนนั้นเขาซื้อมาจาก ติ๊กต็อก เธอนี่ วันนั้นเห็นเขาแบบเขานั่งเนาะเขานั่งทำอยู่แล้วก็คนดูเขาแค่ หกเจ็ดคนก็เลยแบบเฮ้ยเอ็นดูเขาเขาทำสวยมันเป็นงานแบบฝีมือนะเขาเขาปักเอง เป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะ เขาใช้เป็นอะไรอ่ะเป็นดิน ดินเหนียวอ่ะเป็นดินอะไรไม่รู้เนี่ยเธอแล้วก็ทำสวยแล้วก็ใส่แบบแจกันลายคาม เห็นปะ สวยเนาะ สวยนะ เนี่ยอุดหนุนเข้ามาเปลี่ยนไปเปลี่ยนจากแจกันอันเล็กปกติที่บ้านมันจะเป็นแบบแจกันอันเล็กก็เลยแบบ เปลี่ยนมาสวย นี่เห็นปะล่ะ งามนะ งามมากเห็นไหม เลิศอะ บ้านฉันมีแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคล นี่จะเป็นสิ่งที่สิ่งที่เป็นสิริมงคลค่ะ สิริมงคลมงใจ หนึ่งบ้านเด้อ หนึ่งบ้านเด้อ กดตะกร้าเด้อ อ่ะน้ำพริกฉันอยู่ไหนอยู่เนี่ย เอฟ ซี จากร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเป็นไงบ้างจ๊ะ ร้อยเอ็ดเป็นไงบ้างโอเคไหม หนึ่งบ้านนะคะใครใจดี ใครใจดีเชียวอ๋อหนาวเหรอคะร้อยเอ็ดหนาวแล้วเหรอ ที่จันหนาวหรือเปล่าไม่รู้เพิ่งกลับมาเมื่อวานก็เลยแบบไม่รู้เรื่อง ขอหนึ่งบ้านนะคะใครใจดีบ้างติดตามแล้วขอบคุณค่ะ ไปขอหนึ่งออเดอร์ได้ไหมอ่ะ คุณแม่จ๋าหนึ่งออเดอร์นะใครเอาสินค้าลงตะกร้าแล้วชำระเงินได้เลย ช่วยหน่อยช่วยแม่ค้าที่น่ารักคนนี้ด้วยนะคะ น้ำพริกมีทำใหม่วันต่อวันเด้อ น้ำพริกเอ่ยอะไรเอ่ย พี่สุภาพบอกว่าได้รับแคบหมูแล้ววันนี้อร่อยมากทานกับก๋วยเตี๋ยวเพิ่งอิ่มจ้า พี่สุภาพไว้อุดหนุนอีกนะ ถ้าแคบหมูหมดแล้วมาอุดหนุนหนูอีกนะสักบ้านหนึ่งนะคะพี่สุภาพจ๋า คุณตุ๋ยสวัสดีค่ะ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะน้ำพริกได้ทุเรียนทอดได้ปลาอินทรีแดดเดียวได้จ้ะเจ็ดร้อยท่านนะคะอืม สักหนึ่งบ้านกดตะกร้าไปเลยค่ะน้ำพริกห้าร้อยกรัมนะคะห้าร้อยกรัมห้าร้อยกรัมมีสองร้อยกรัมมีจ้ะตะกร้าปักให้แล้วเด้อ ตะกร้าปักให้แล้วค่ะนี่ตะกร้าปักให้แล้วนะจ๊ะ ใครใจดีก็ก็จิ้มได้เลยนะ สักหนึ่งบ้านใครใจดีก็จิ้มได้เลยสักหนึ่งบ้านจ้ะ นะอุดหนุนการ support การถุงเล็กมีร้อยเก้าเก้าเองสองร้อยกรัม ร้อยเก้าเก้าเองค่ะสองร้อยกรัม กดได้เลยจ้าอีกสักเก้าบ้านนะคะคุณแม่อีกสักเก้าบ้านนะ อีกสักเก้าบ้านแค่นั้นพอ อีกสักเก้าบ้านแค่นั้นพอใจดีจิ้มเลยใจดีจิ้มเลยจิ้มก้าเลยจิ้มก้าเลย จิ้มตะกร้าได้เลยจ้ะนี่กำลังดูสินค้าใหม่เลขสองแล้วขอบคุณจ้า หนึ่งบ้านเนาะช่วยกัน ดิฉันรู้ว่าทุกคนใจดีอยู่แล้ว ดิฉันรู้ว่าทุกคนใจดีกับดิฉันอยู่แล้วกดตะกร้าได้เลยค่ะ สามร้อยหกสิบหกท่านไป ช่วยกันช่วยกัน อืม ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ขวดละมาแล้วแล้วแล้วมานี่แล้ว อ่าเปิดประตูแล้วเออเออเอาเอาเอา <laughs> ถุงทองเปิดประตูเองเป็นนะลูกอ่ะ
เข้าเลย
เออเปิดประตูเองเป็นเว้ย
เข้าแล้วมันเปิดเป็นเป็นทุกอย่างเลยแมวตัวนี้
เก่งเว้ยเปิดประตูเองเป็นเว้ย
เปิดแล้วปิดให้ด้วยสิรู้
แอร์ออกไปปิดให้ด้วย ถุงทอง
เพิ่งเช็ดบ้านแต่ละมื้อแต่ละวันพอออกไปแล้วเข้ามาแล้ว
เพิ่มสินค้าหมายเลขสองลงตะกร้าขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านนะคะใครใจดีเชิญเลย
ไปไหนมา
อ้วนตึบ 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 อ่าแม่ อ้วนตึบอ้ายโอ้ยโอ้ย อ้วนตึบ อ่าเหม็นยาหม่อง เหม็นยาหม่องใครวะเหม็นยาหม่องใครวะ อืม อ่า อ๋อไม่ได้อยู่หลายวันไม่ได้อยู่หลายวันไม่ได้หอมกันเลยหอมกันทีดิ หอมทีดิ หอมทีดิ นั่งลงเอออยู่นั่นแหละ เอฟ ซี ค่ะให้ข้อคิดดีมากๆเลยค่ะเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ดีแล้วค่ะพี่ใช้ชีวิตก็ ให้มันมีหลักคิดหลักอะไรชีวิตเรามันจะได้ไม่สเปะสปะ ใช้ใช้ชีวิตไม่มีหลักคิดก็จะเหนื่อยหน่อยนะคะ คนใช้ชีวิตแบบไม่ไม่ค่อยคิดแต่บางคนแบบขี้เกียจ ขี้เกียจคิดใช้ชีวิตไปเรื่อย ทำอะไรบางทีทำไปตามสัญชาตญาณทำไปตามกิเลส ความอยากความอะไรอย่างเดียว สุดท้ายก็เดือดร้อน แต่ถ้าใช้ชีวิตตั้งหลักได้ค่อยๆคิดมีสติ ไม่ปล่อยให้ชีวิตมันไปตาม กิเลสตัณหาซะทุกอย่างอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะมีความสุข ใช่โตทันขอบคุณค่ะ เมื่อวานสวยมากทำผมอลังการสั่งปลาแล้วค่ะสามแพ็คสั่งตอนไหนพี่สั่งตรงไหนเนี่ยยังไม่เห็นกดเลย คุณพี่สั่งปลาจากที่ไหนอ่ะยังไม่เห็นกดเลยเนี่ยออเดอร์ไม่ขึ้นเลย ออเดอร์ยังไม่ขึ้นเลยนะออเดอร์ตรงเนี้ย สั่งจากตรงนี้ด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ซักโซฟาอีกสองอันนี้ให้มันจะได้เหมือนกัน ไอ้ตะซัก ใส่ตะกร้าเรียบร้อยขอบคุณค่ะชำระเงินด้วยนะแม่โป้ยโป้ย นี่ไงใครถามหาโป้ยโป้ย มาแม่เลยอะ โป้ยมานี่มาตรงนี้มาอุ้มอุ้ม นี่ใครถามหาลูกชายมีคนถามหาลูกชายแม่ด้วยมีคนถามหาลูกชายแม่ด้วย เออเมื่อคืนก็นอนด้วยกัน เมื่อคืนก็นอนด้วยกันเนี่ยเมื่อคืนก็นอนด้วยกันนะเนี่ย ไอ้ อืมเนี่ยลูกชายแม่เนี่ย ดื้อเปล่าดื้อเปล่า หืม ดื้อไหมรักกันยางหอมกันหนึ่งที หอมกันหนึ่งที <laughs> หอมกันหนึ่งที หอมกันหนึ่งที <laughs> หอมกันหนึ่งที มีแต่ขนในปุ้ยไปเลย ไอเหม็น <laughs> เหม็น เหม็น สั่งที่สไลด์โชว์บ้านอะไรวะ อะไรอะ อะไรบ้านฝนตกคืออะไร อะไรคุณพี่คุณพี่พิมพ์มาดิฉันอ่านไม่รู้เรื่องเลยค่ะคุณพี่รบกวนช่วยพิมพ์อะไรให้คนอื่นอ่านรู้เรื่องด้วยนะคะ อ่านไม่รู้เรื่องเลยคุณพี่ หนึ่งบ้านได้ไหมล่ะมาเลย เออหนึ่งบ้านก่อน ตอนนี้คือไม่รู้เรื่องเลยที่คุณพี่พิมพ์อ่ะ ขอหนึ่งบ้านก่อนนะคะ ใครจะใจดี แผลยังไม่หายค่ะยังเปิดไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวต้องไป เดี๋ยวจะต้องไปทำความสะอาด เจ็ดวันก่อนอ่า อืม ต้องไปทำความสะอาดค่ะ ไม่งั้นมันติดเชื้อตอนนี้ก็กินใส่ยาฆ่าเชื้อไปแล้ว กินยาฆ่าเชื้อไปอะไรไป โอ้ยขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านมาแล้ว คุณแอนหรือเปล่าคะ เอ เอ็น เอ็น ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เนี่ยหนึ่งบ้านแล้วก็พี่เล็กเพิ่มสินค้าหมายเลขหกลงในตะกร้าแล้ว พี่เล็กอย่าลืมชำระเงินให้หนูด้วยนะพี่เล็กขอบคุณค่ะ เพิ่มสินค้าลงในตะกร้าแล้วก็อย่าลืมชำระเงินให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ นี่เขารักกันเขารักกันอ๋อรักกันเนอะอ๋อปุ้ยกับถุงทองเขารักกันเหรอลูกก็ โอ้ยยา น้ำพริกกากหมูร้อยเก้าเก้าสองร้อยกรัมค่ะ ปุ้ยอย่าทำน้องลูก สองร้อยกรัมค่ะแม่สองร้อยกรัมค่ะ เออ สองร้อยกรัม วันวันอยู่แต่กับลูกหมาลูกแมวมีความสุข เออ ดื้อไหม ดื้อไหมอยู่บ้านดื้อไหมเราอ่ะฮะแม่ไม่อยู่ดื้อเปล่า ดื้อไหม แม่ไม่อยู่เนี่ยดื้อไหมเนี่ย อืม ดื้อหรือเปล่าซนหรือเปล่า ซนหรือเปล่า โตไวมากเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวนิดนึง อยู่กันกี่ปีแล้วเนี่ยเราเนี่ยสองปีได้แล้วมั้งเนี่ย อืมเลี้ยงตั้งแต่ตัวนิดนึงเนี่ย เหมือนลูกหมีเลยตอนมาตัวนิดเดียว กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ ช่วยแม่ขายของหน่อยสิ ช่วยแม่ขายของหน่อยสิปุ้ย กดตะกร้านะคะสั่งน้ำพริกแม่หนูหน่อยค่ะไปเรียนบอกเขา สั่งน้ำพริกแม่หนูหน่อยครับ อุ้ยขอบคุณค่ะสิบสามบ้านแล้วขอบคุณค่ะ สิบสามบ้านแล้วปุ้ยปุ้ยมึงจะเคิร์มไม่ได้นะแม่จะขายของลูก เคิร์มไม่ได้นะ อะเคิร์มเลยอ่ะ อากาศเย็น ทุกคนกดตะกร้านะคะไปะ ขอสักบ้านหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะ คนน่ารักกับดิฉันอยู่แล้วดิฉันรู้ ทุกคนน่ารักอยู่แล้วค่ะดิฉันรู้ สักหนึ่งบ้านนะคะ ผ้าม่านขายกี่บาท กูขายน้ำพริกมึงก็จะมาซื้อผ้าม่าน นอนไป นอนดิอ่ะนอนกับแม่อ่ะ อันนี้อ่ะไปนอนตรงนี้อ่ะ กล่อมลูกก่อน <laughs> ไหนนอนดีๆนั่งดีๆ <laughs> นั่งดีๆเออไป อ่ะเดี๋ยวเก้าเออเก้าเก้าอ่ะนอน เออนอน ขอบคุณนะคะพี่อะไรเอ่ย ได้แล้วหนึ่งออเดอร์ทุกคนจ๋าขออีกหกออเดอร์นะจ๊ะขออีกหกบ้านจ้าขอบคุณค่ะ เออรักรักรัก รักปุ้มปุ้ยรักปุ้มปุ้ย อีกหกบ้านนะคะ กดตะกร้าได้เลย กล่อมกล่อมลูกชายไปด้วยลูกชายจะหลับ <laughs> ชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะชีวิตแม่เลี้ยงเดี่ยว <laughs> กดตะกร้านะคะ หนึ่งบ้านเลย หนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์จ้ากดมาเลยจ้ะ เออก็มีแต่แบบพูดจนลิงหลับอันนี้พูดจนหมาหลับ หนึ่งออเดอร์จ้าขอบพระคุณทุกคนจ้า อากาศมันเย็นนะลูกอะโอ้ยนอนนอนนอนจริงทุกคนโอ้อากาศมันเย็นเอออากาศมันเย็น อากาศมันเย็นนะเนาะเออ โอ้ยอ้อนอ้อนอ้อนแม่เหรอ อ้อนแม่เหรอลูกอะ มันมันอ้อนแม่จังเลยวะ มันอ้อนแม่จังเลยวะเป็นยังไงวะ หนึ่งบ้านนะจ๊ะขอบพระคุณจ้ากำลังดูสินค้าหมายเลขสองขอบคุณค่ะ หนึ่งบ้านได้เลยนะจ๊ะ สั่งแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะสักบ้านหนึ่งนะแม่นะปะ ช่วยกันสักหนึ่งบ้านเนาะ เออสักหนึ่งบ้านช่วยกันค่ะ หนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์มาเลย หนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์มาเลย เนี่ยมันหูไวอย่างเงี้ยมันจะได้นอนไหมอ่ะไป มันหูไวอย่างเงี้ยมันจะได้หลับไหมโป้ย
เขา ดูดูกัน
หนึ่งบ้านนะจ๊ะไอ้แม็กไอ้แม็กอยู่หลังบ้านเนาะ ขอหนึ่งออเดอร์นะคะใครใจดีกดตะกร้าเลยจ้า